สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักลงทุนจิ๋ว Little Investor กันอีกเช่นเคย ในวันนี้เราก็มากันกับคอนเทนต์ VI มือใหม่หาหุ้นง่ายๆ หายังไงดี ก่อนเข้าไปชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของทางเราด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะ ในโลกแห่งการลงทุนนะครับเราก็จะมีทรัพย์สินหลากหลายรูปแบบเลยให้เราสามารถที่จะนำเงินไปลงทุนได้ ก็จะมีทั้งหุ้นทองหรือว่าตราสารต่างๆ นั่นเอง วันนี้เรามากันกับหุ้นเนาะก็จะมีแยกเป็นสายอีก มีทั้งเทรดเดอร์ VI หรือว่าปันผล ซึ่งสำหรับวัยรุ่นเนี่ยก็จะเป็นเทรดเดอร์ซะส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะมี VI บ้างประปรายนั่นเอง แต่ในวันนี้เราก็จะมาสอนเกี่ยวกับการหาหุ้นมือใหม่ของ VI นั่นเองครับ ว่าเราสามารถทำได้ง่ายๆเลย เพราะว่าเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมสมัยเนี้ยมัน support นั่นเอง อย่างแรกเลยนะ เราควรที่จะไปหาความรู้ไว้ก่อน ก่อนที่จะลงทุนทุกอย่างเลย เราควรจะไปหาความรู้ทั้งการบริหารเงินทั้งการลงทุนแล้วก็ทุกอย่างเลยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้น แล้วก็ค่อยมาลงทุนนะครับ มาแล้ววันนี้ผมก็จะขอเสนอเว็บไซต์ที่เรียกว่า jitta.com นั่นเอง อันนี้เขาไม่ได้จ่ายเลยนะ อันนี้เป็นเว็บไซต์นะครับที่ทำการวิเคราะห์หุ้นให้เรียบร้อยแล้วว่าหุ้นตัวเนี้ยมันมีมูลค่าต่ำกว่าพื้นฐานหรือเปล่า นี่ก็จะมีหลายตลาดหุ้นเลย มีทั้งเซ็ตของ Thailand NASDAQ United States นะครับ ตลาดสิงคโปร์เวียดนาม ส่วนมากเนี่ยก็จะมีตลาดหลักๆทั่วโลกเลย เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะดูหุ้นตัวไหนอ่ะวันนี้เราไปของตลาดไทยกันดีกว่าครับ พอเราเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูสักตัวหนึ่งก่อนดีกว่าอ่ะตัวนี้หุ้นสิริของแสงสิรินะครับ กดมา อ่ะเราจะเห็นเป็นกราฟ 2 เส้นนั่นเอง ตัวกราฟสีน้ำเงินเนี่ยมันก็จะเป็นกราฟราคาปัจจุบันของหุ้นนะครับ ที่มันวิ่งอยู่ปิดแต่ละวันนี่นะนี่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  ส่วนเส้นประนะครับจะเป็นจิตตะสกอร์นั่นเอง ซึ่งหลักการดูอ่ะมันดูง่ายๆว่าหุ้นตัวไหนมันต่ำกว่ามูลค่าก็คือ ถ้าสมมุติว่าเส้นตัวสีน้ำเงินเนี่ยมันอยู่เหนือใช่ไหมแสดงว่าหุ้นตัวนั้นอ่ะมันราคามันสูงกว่ามูลค่าแล้ว แต่ถ้าว่าเส้นประเนี่ยมันสูงกว่า เส้นน้ำเงิน เท่ากับว่าราคาหุ้นเนี่ยมันต่ำกว่ามูลค่านั่นเอง โดยถ้าเราเอาเมาส์มาชี้เนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับว่าราคาอยู่ที่ 1.76 จิตตสกอร์อยู่ที่ 2.94 นะตอนนี้ แล้วก็อยู่ใต้เส้นจิตตะอยู่ที่ 22.31%นั่นเอง มันทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายครับว่าเราสามารถซื้อที่จุดนี้ แล้วก็รอที่จะไปขายที่ราคาจุดนี้ได้ แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าอันเนี้ยมันเป็นแค่การคำนวณเฉยๆนะ เพราะว่าส่วนมากราคามันจะขึ้นหรือลงเนี่ยมันอยู่กับอารมณ์ของตลาดนั่นเอง ก็คืออารมณ์ของนักลงทุนนั่นแหละว่าเขาอยากจะซื้อหรืออยากจะขายเยอะกว่ากันอ่ะพอทีนี้เรามาดูดีกว่าว่ามันดูยังไงกันต่อ คือนี่ครับกดไปที่ฟิลเตอร์เลย เราสามารถกดได้นะ เราสามารถเลือกได้ว่าอยู่ในหมวดอุตสาหกรรมอะไรนะครับ หรือว่าจิตตสกอร์เท่าไหร่จิตตะลายเท่าไหร่นี่จะดูได้เลือกดูได้เลย เลือกเล่นได้เลย อันแรก country ก็จะเป็นประเทศที่เราสนใจนั่นเอง อันนี้ผมเลือกแค่ไทยนะ sector เราก็ไม่เลือกนะครับ industry ผมไม่เลือก จิตตสกอร์ผมเอาสัก นี่ระหว่าง 5-10 แล้วก็จิตตะลาย อันนี้ไม่เป็นไร อ่ะเรากด save playlist เลย แล้วก็จะขึ้นมาแล้ว ได้ result มาแล้วนะครับ ก็จะมีหุ้นที่พบทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ระหว่าง 5-10 ของคะแนนจิตตสกอร์เนี่ยอยู่ 196 ตัว ซึ่งถ้าคะแนนตรงเนี้ยมันยิ่งเยอะใช่ไหมมันหมายความว่าหุ้นตัวนั้นนะพื้นฐานมันยิ่งดี ก็ทำให้เราสามารถที่จะเลือกคัดหุ้นมาได้ว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยที่เราควรที่จะไปลงทุน มันจะไม่ต้องมานั่ง เขาเรียกว่าเราจะไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะครับ เราสามารถที่จะมาใช้บริการตรงนี้ได้ หรือบางทีเราใช้เซตก็ได้นะ สมมุติว่าผมไปเจอหุ้นตัวหนึ่งPTT แล้วกันอะผมไปดูปุ๊บอ่ะข้อมูลหลักทรัพย์ มาดูว่าหุ้นตัวเนี้ย มันทำธุรกิจอะไร อ๋อ มันทำธุรกิจน้ำมันตัวนี้ทำธุรกิจน้ำมัน เรามาดูงบการเงินก่อน พอเข้ามาดูปุ๊บเราก็มาสกรีนคร่าวๆนะครับว่ารายได้รวมเป็นยังไงบ้างกำไรเติบโตขึ้นไหม แล้วก็มีหนี้สินเนี่ยมันในแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงนั่นเอง แล้วก็มาเช็คตรง PE ว่า PE มันถูกหรือแพงสำหรับสาย VI เนี่ย PE เนี่ยเราก็จะเลือกที่ 10 ไม่เกิน 15 ถ้าเกิน 15 ขึ้นไปก็จะค่อนข้างแพงแล้ว แต่ก็จะมีบางกรณีเหมือนกันที่หุ้นเนี่ยมันแพงเกิน 15 นะครับแบบ20 30เงี้ยเราก็อาจจะเข้าซื้อเพราะว่าพื้นฐานมันดีจริงๆ มันเป็นเจ้าตลาดจริงๆ เราอยากได้จริงๆอ่ะพอผมมาดูคร่าวๆเงี้ยจริงๆมันก็ต้องมีอ่านงบการเงินด้วย เราก็สามารถมาเอาได้ที่ตรงนี้ งบการเงินตรงนี้เลย แล้วก็จะมานั่งอ่านรายงานประจำปี นั่งมาดูว่าบริษัทมีกำไรมียอดขายอะไรยังไงเงี้ยอันนี้ต้องใช้ประสบการณ์นิดหน่อยตัวนี้ พอผมมาดูคร่าวๆแล้วผมรู้สึกชอบหุ้น PTT ใช่ไหมผมก็จะกลับไปที่เว็บนี้ แล้วผมก็จะเปิดเลย PTT อ่ะมาดู value มันอยู่ต่ำกว่าจิตตะสกอร์เห็นไหมราคามันอยู่ที่ 35 บาท แต่ว่าที่จิตตะสกอร์เนี่ยราคามันอยู่ประมาณ 90 บาท ที่เขาทำคำนวณมูลค่าหุ้นไว้เรียบร้อยแล้วนี่ที่เขาคิดไว้น่าจะอยู่ประมาณ 90 บาท ก็คือห่างกันแบบเกือบครึ่งเลยนะ แล้วเราเลื่อนลงมาดูข้างล่างอ่ะเรามาดูตรง factor โอกาสโต โอกาสโตน้อยนะครับ สาย VI เราจะเน้นหุ้นเติบโต หุ้นที่มันมีพื้นฐานดีเนาะราคาจะไม่ค่อยตก ถ้าถามว่าสมมุติสาย VI จะเลือกไหมก็อาจจะไม่เลือก โดยที่ธีมหลักในอนาคตด้วยนะที่เราดูว่าหุ้นเนี่ยหุ้นเกี่ยวกับน้ำมันเนี่ยคืออาจจะโดนกระทบโดยรถไฟฟ้าหรือเปล่า คนอาจจะใช้น้ำมันน้อยลงหรือเปล่า อันนี้เราก็ดูได้ หรือว่าแบบคนยังใช้น้ำมันสิ ยังใช้น้ำมันในการเผาเป็นเชื้อเพลิงไง อันนี้ก็ดูได้อีกมุมหนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่เราตัดสินใจเลย ส่วนตัวเนี้ยก็คือ performance ก็ต่ำใช่ไหมมีที่ค่อนข้างเข้าตาเลยก็คือความแข็งแกร่งทางด้านการเงินนั่นเอง ซึ่งอันนี้เราก็ยังไม่ให้ผ่านนะครับ สมมติว่าผมไปดูคร่าวๆมาเนี่ย มาดูตัวนี้ปุ๊บ โอเค ไม่ผ่านแล้ว ไม่เอา เราก็จะไปดูตัวอื่นกันต่อ อ่ะ สมมุติตัวนี้ เกียรตินาคินภัทร จิตตสกอร์ 5.98 นะครับสำหรับผมเนี่ย คือสำหรับคนอื่นนะไม่รู้ว่าเท่าไหร่ถึงจะโอเค แต่ว่าสำหรับผมสักประมาณ 5 ขึ้นเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้ว ถือว่ายอมรับได้ละ พอมาดูตัวนี้ จิตตะสกอร์อยู่สูงกว่าใช่ไหมครับ อยู่ประมาณ 120 มั้ง ประมาณ 100 120 ประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้ราคาอยู่ที่ 57 บาท ก็ห่างกันประมาณ 43%พอเลื่อนมาดูข้างล่างนะครับ เรามาดูตรง historical ก่อน อ่ะ ลืมบอกตรงนี้ historical ก็คือเราจะมาดูว่าสกอร์ของไอ้เจ้าพื้นฐานของหุ้นตัวเนี้ยมันเป็นยังไงบ้างตลอดระยะเวลาที่เขาทำการวิเคราะห์มา ซึ่งตัวเนี้ยมันก็ยังไม่ต่ำลงเกินไป เห็นป่ะ อาจจะมีลดบ้าง อาจจะมี 4 บ้างบางปี แต่ว่าแนวโน้มหลักๆเนี่ยมันอยู่ประมาณ 5 กับ 6 ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีว่าหุ้นตัวเนี้ยมีความสม่ำเสมอนั่นเอง แล้วเราก็จะมาดูตรงนี้ว่าตรงเนี้ยเป็นยังไงบ้าง อ่ะ โอกาสเติบโตก็ค่อนข้างที่จะ ไม่เยอะมาก อาจจะไม่เยอะมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อ่ะแล้วก็จะมาดู performance ของธุรกิจกันว่าดีไหมก็ค่อนข้างปานกลาง ส่วนความแข็งแกร่งทางด้านการเงินนี่ก็ค่อนข้างดีเลย ส่วนตัวนี้นะครับ return to shareholder เนี่ยก็จะประมาณเงินปันผลนั่นเอง ซึ่งถ้าเราเลือกเป็น VI แล้วเนี่ย ตัวเนี้ยอาจจะได้น้อย เพราะว่าบริษัทเนี่ยจะเอาเงินปันผลของเราไปทำการ reinvest นั่นเอง สมมุติว่าถ้าผมดูตัวเนี้ยแต่ผมเกิดชอบ ผมก็จะมาดูต่อว่า fact sheet มันเนี่ย นี่ตรงนี้ก็จะเป็นรายการของงบการเงินเลยว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็จะมาดูส่วนหลักๆที่ผมดูนะ ผมจะดูว่ารายได้รวมเนี่ยโตไหม ซึ่งถ้าดูจากตาเปล่านะครับ ตรงเนี้ยก็คือกำลังโตอยู่ โตอยู่อาจจะมีลดบางปีเราไม่ซีเรียส ให้มันแนวโน้มระยะยาวเนี่ยเป็นโตก็พอ แล้วก็อย่าลืมดูกำไรต่อหุ้นด้วยนะครับ ว่ามันโตไหมอะกำไรต่อหุ้นโตไหมโตโอเคนะครับ กำไรต่อหุ้นโตโอเคผ่านแล้วเราก็จะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะอยู่ตรงอัตราผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นหรือว่า ROE แล้วก็เป็นอัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์นั่นเองอ่ะเราจะมาดูตัวบนกันก่อนนะ ตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่าบริษัททำกำไรได้เท่าไหร่ใช่ไหม เขาให้เราเท่าไหร่ สมมุติว่าเขาทำได้ 100 บาท เขาให้ผลตอบแทนเรา 14 บาท คือตัวนี้อาจจะน้อยเป็นบางปี อาจจะเพิ่มขึ้นบางปีก็ได้ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยสำหรับผมไม่ควรต่ำกว่า 10%เพื่อที่จะได้ผลตอบแทนที่เพียงพอนั่นเองอ่ะส่วนในตัวของเจ้า ROA นะครับ ก็คือผลตอบแทนจากสินทรัพย์ ซึ่งหมายถึงพวกเครื่องจักรหรือว่าสถานที่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสินทรัพย์ของเขาอ่ะเขาสามารถนำมันมาทำกำไรได้เท่าไหร่ ตัวเนี้ยถ้าเป็นธุรกิจที่มันเกี่ยวกับพวกสินค้าอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เยอะมาก ตัวเนี้ย KPP เกียรตินาคินมันเป็นแบงค์ใช่ไหมเขาก็คงไม่ได้เอาธนาคารเขาไปปล่อยใครเช่า ส่วนมากก็จะเป็นเงิน ตัวนี้ก็จะไม่ได้เยอะก็จะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่ถ้าเป็นธุรกิจที่เป็น hotel อย่างเงี้ยคือ hotel เป็นสินทรัพย์เขาตัวเนี้ยก็ควรจะเยอะนั่นเองไอ้ที่พวกเนี้ยคือที่ผมให้ดูหลักๆนะ แต่ว่าส่วนมากแล้วอะเราก็ควรจะดูทั้งหมด ดูทั้งหมดเลยว่าอะไรมันเพิ่มหรือว่ามันลดยังไง แล้วก็มันมีผลนัยยะยังไง ซึ่งถ้าเราดูแค่ตัวเลขพวกเนี้ยเราก็จะไม่รู้หรอกว่าทำไมมันถึงเพิ่มทำไมมันถึงลด ผมแนะนำให้เราไปโหลดเป็นเอกสารงบการเงินที่ตลาดหลักทรัพย์ดีกว่าครับ แล้วก็มานั่งอ่านของบริษัทนั้นเลยนะ มานั่งอ่านมานั่งอ่าน เราจะได้รู้ว่าตัวนั้นอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนั่นเอง ต้องอ่านเยอะๆครับ ถ้าจะลงทุน VI เราต้องอ่านเยอะๆ อ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าผมอ่ะสนใจตัวนี้แล้วทุกอย่างผ่านหมดเลยนะ แล้วเราก็จะมาดูจุดเข้าซื้อกันนั่นเอง อันเนี้ยผมรู้อยู่แล้วว่าโอเค ราคาตอนนี้มันอยู่ 60 บาท แต่ว่าราคาพื้นฐานที่ควรจะเป็นเนี่ยมันอยู่มากกว่า 60 บาทถูกต้องไหมผมอาจจะไม่ได้คิดสัก 120 อาจจะคิดสัก 90 บาท ตรงนี้ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือหาจุดเข้าซื้อนั่นเอง เข้ามาที่เว็บ Trading View เลยครับ แล้วเราก็จะพิมพ์ชื่อตรงนี้นะ แล้วก็พิมพ์ไปว่า KKP เป็นชื่อหุ้นที่เราต้องการ แล้วก็เปิดเป็น time frame day นั่นเองใจเย็นๆก่อนนะทุกคน อันเนี้ยผมไม่ได้จะมาสอนเทรด โอเคนะ ไม่ได้จะมาสอนเทรด แต่ว่าตัวนี้เราจะมาดูจุดเข้าซื้อนั่นเองเราสามารถ add indicator ได้ ผมให้ใช้ 2 ตัว นั่นก็คือ MACD กับ RSI นั่นเอง คือเราจะมาดูอย่างนี้ มาสอนหลักการทำงานของมันก่อน เจ้าตัว RSI นะครับ จะมีอยู่ 3 ขีดนั่นเอง เห็นไหมเป็นขีดเส้นประ ขีดบนเนี่ยจะมีค่าประมาณ 70 ตรงกลางเนี่ย 50 แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็น 30 ซึ่งถ้าสมมุติว่า มันเส้นมันวิ่งอะครับผมวิ่งขึ้นมาข้างบนใช่ไหม มันเท่ากับว่ามีคนอะซื้อเยอะมากในช่วงนั้น และถ้ามันเลยเส้น 70 ขึ้นไป มันจะอยู่ในโซนที่เรียกว่า overbought นั่นเอง ถ้าสมมุติว่ามันมีแรงซื้อมากๆขึ้นไปจนถึงโซนของ overbought เนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่ราคาอาจจะปรับตัวลง เราก็อาจจะติดดอยอยู่ในช่วงขนาดหนึ่งด้วย แต่ถ้าสมมุติว่าในทางกลับกันนะสมมุติว่าเป็นตรงนี้ มันถูกเทลงขาย เส้นมันก็จะลงมา ถ้าสมมุติว่าเลย 30 ลงมา ก็จะเรียกว่า oversold นั่นเอง จังหวะที่เราควรเข้าซื้อเนี่ยก็คือจังหวะที่มันเกิด oversold หรือว่าเจ้าเส้น RSI เนี่ยมันแตะ 30 นั่นเอง หมายความว่าเราสามารถได้ในราคาที่มันถูก เพราะว่าส่วนมากอะถ้ามันเป็นหุ้นที่มันดี หรือว่าเป็นพวกทรัพย์สินที่มันดี มันแตะโซนเนี่ย เห็นไหมมันแตะโซนปุ๊บมันก็จะพยายามเด้งขึ้น ต่อให้มันลงหนักเราก็ซื้อตรงนี้อีก การ DCA ซื้อเนี่ยอะถ้าเราซื้อโซนต่ำโซนต่ำโซนต่ำเท่ากับเราได้กำไรไหมมันขึ้น แต่ลองนึกสภาพว่าถ้าเราซื้อมันโซนสูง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  แล้วถ้ามันลงมาเงี้ย ก็คือเราก็ดอย 3 จุดเลยนะเนี่ย ถูกไหมในส่วนของ RSI ก็เสร็จแล้ว เรามาดูของ MACD กัน ส่วนตัว MACD นี่มันก็ช่วยได้บ้างบางครั้งนะ ก็คือเราสามารถดูตอนที่มันตัด ถ้ามันตัดขึ้นเนี่ยเราก็สามารถซื้อได้เหมือนกัน ถ้ามันตัดลงก็คือเราไม่ควรซื้อแล้ว ถ้าเส้นมันอยู่ข้างบนแล้วตัดลงมาเนี่ย ก็คือเราไม่ควรซื้อ อันนี้ก็ดูง่ายๆ ก็จะดูประมาณนี้สำหรับจุดเข้าซื้อของเรานั่นเองครับ อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ของเราในวันนี้ ก็ถ้าสมมุติว่าสอนขาดตกบกพร่องหรือว่าสอนไม่เข้าใจยังไงก็เดี๋ยวคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ รอบหน้าผมจะได้ปรับปรุงให้มันดีขึ้นด้วย อันนี้ก็เป็นการสอนแบบคร่าวๆนะครับ ไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายสำหรับคนเพิ่งเริ่มต้นนั่นเองว่าเราควรจะทำยังไง เราควรจะหาข้อมูลจากไหนบ้าง ซึ่งถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของทางเราด้วยนะ และก็อย่าลืมว่าการลงทุนสำหรับคนเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยอย่าเพิ่งเข้าไปลงทุน เราควรศึกษาหาความรู้ก่อน แล้วพอเราเริ่มลงทุนเนี่ยเราค่อยๆหย่อนเงินไปทีละน้อยก่อนเพื่อเก็บประสบการณ์นั่นเองสำหรับวันนี้ทางเราลาไปก่อน สวัสดีครับ